งานกีฬาสีสัมพันธ์ลูกหญิงเกมจัดขึ้นทุกๆปี และในปี 2553 นี้ก็เป็นปีที่ 5 ในการจัดกิจกรรมกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างเด็กเยาวชนและเจ้าหน้าที่ในโครงการต่างๆ ในวันเสาร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2553 ภายใต้การดำเนินงานของศูนย์พัฒนาการศึกษาเพื่อลูกหญิงและชุมชน ในปีนี้ได้รับเกียรติจากคุณอลินดาสุยา ผู้อำนวยการฝ่ายการศึกษา ได้ขึ้นมากล่าวให้โอวาทกับเด็กๆ
ปกติทุกปีที่พวกเรามีงานนี้ก็คือเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง เด็กแล้วก็เจ้าหน้าที่ในแต่ละเขตพื้นที่นะคะ
และได้กล่าวเปิดงานกีฬาสีสัมพันธ์ลูกหญิงเกมครั้งที่ 5 ในปีนี้มีหมู่สีทั้งหมด 4 สีด้วยกัน ได้แก่ สีฟ้า สีเหลือง สีน้ำเงิน และสีแดง กีฬาประกอบด้วยกิจกรรมปกติ หรือทักษะที่อยู่ภายใต้กติกา
ข้าพเจ้า ขอแข่งขันกีฬา
ด้วยความมีน้ำใจของพระเจ้า
ซึ่งถูกกำหนดโดยความเห็นที่ตรงกัน โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อการพักผ่อน การแข่งขัน ความเพลิดเพลิน ความสำเร็จ การพัฒนาของทักษะ หรือหลายสิ่งรวมกัน กีฬาเป็นกิจกรรมที่ควบคู่กับการแข่งขันและระบบคะแนน การสร้างเสริมสุขภาพที่ดีให้งาม ไม่ว่าจะทั้งร่างกายทั้งจิตใจ ในทางตรงเลยก็คือ การกีฬา ดังที่มักจะได้ยินคำว่า กีฬาเป็นยาวิเศษ คนเล่นกีฬาทำให้ร่างกายแข็งแรง เมื่อร่างกายแข็งแรง ย่อมทำให้สุขภาพกายดี มีพลานามัยสมบูรณ์ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเยือนได้ง่าย การเป็นนักกีฬาย่อมจะปลูกฝังอบรมบ่มนิสัย การรู้แพ้ รู้ชนะ ควบคู่กันไปด้วย นี่คือการสร้างเสริมสุขภาพใจให้แข็งแกร่งในด้านของความดีงาม โดยยึดมั่นอยู่ในหลักคุณธรรม อันได้แก่ การไม่เห็นแก่ตัว การไม่เอารัดเอาเปรียบ ไม่คดโกง ไม่แข่งแย่งในทางที่ผิดทำนองคลองธรรม กระบวนการดังกล่าว ถ้าหากมีการสนับสนุนส่งเสริมให้ผู้คนในสังคม โดยเริ่มตั้งแต่เด็กและเยาวชน ให้มีโอกาสได้ใช้เวลาในการกีฬา หรืออย่างน้อย ใช้เวลาว่างในการออกกำลังกาย นอกจากจะทำให้ร่างกายจิตใจของเด็กและเยาวชนดังกล่าว จะแข็งแกร่งทั้งกายและใจแล้ว ยังมีผลให้สังคมแข็งแกร่งในด้านของความสุขความสงบอีกด้วย